เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธิษะณา ชุณหะวัณสสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขต2หรือเขตปทุมวันสาทรและราชเทวีค่ะวันนี้นะคะดิฉันมาอภิปรายในการที่จะสนับสนุนร่างญัตติของเพื่อนสมาชิกนะคะที่เกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดินและการพัฒนาสิทธิในที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะเพราะดิฉันเห็นว่าเป็นปัญหาหลักและเป็นกระดุมเม็ดแรกที่จะปลดล็อกทางเศรษฐกิจและสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงทางสถานะทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องคนไทยเราค่ะท่านหนึ่งนะคะที่ฉันเห็นเป็นประเด็นปัญหามี3ประการหลักๆนะคะ1โครงการอำนาจของโยธาและผังเมืองและการบริหารราชการแบบรวมศูนย์หรือรัฐรวมศูนย์นั่นเองนะคะ2จังหวัดที่ยังไม่มีโครงการในการจัดรูปที่ดินหรือปฏิรูปที่ดินค่ะท่านเนื่องจากไม่มีผังเมืองหรือผังเมืองรวมหมดอายุบังคับใช้นะคะและ3คือความขัดแย้งหรือข้อพิพาทระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาชนหรือเกษตรกรหรือคนจนเมืองค่ะทุกท่านแนวทางแก้ไขปัญหานะคะที่ฉันไล่เป็น3ข้อหลักๆดังต่อไปนี้ค่ะ1การปรับปรุงภาษีหรือการใช้กลไกภาษีค่ะให้เป็นประโยชน์ในการนำที่ดินไม่ว่าจะเป็นของเอกชนนะคะที่ปล่อยรกร้างหรือเป็นของภาครัฐมาใช้เป็นประโยชน์ให้แก่ประชาชนสูงสุดค่ะ2ธนาคารที่ดินหรือที่เรียกว่า Land Bank ค่ะท่าน3โฉนดชุมชนค่ะประเด็นที่1นะคะโครงสร้างอำนาจของโยธาธิการและผังเมืองค่ะมีผลงานการดำเนินการที่ตั้งเป้าจากโครงสร้างอำนาจแบบบนลงล่างมากจนเกินไปคือกรมโยธาธิการและผังเมืองมีนโยบายให้ทุกจังหวัดดำเนินโครงการจัดรูปที่ดินพัฒนาพื้นที่เพียงจังหวัดละ1แห่งซึ่งตัวกำหนดชี้วัดแบบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าไม่ได้กำหนดจากปัญหาในพื้นที่ของประชาชนจริงๆค่ะท่านเพราะหากเป็นพื้นที่จริงๆนะคะจะต้องใช้หลากหลายจังหวัดเพื่อกำหนดพื้นที่ที่สมควรพัฒนาจริงๆการกำหนดเป็นรายจังหวัดอาจทำให้เกิดความไม่คุ้มค่าและเกิดเบี้ยหัวแตกค่ะท่านและสิ้นเปลืองงบประมาณไม่ก่อให้เกิดประสิทธิผลหรืออย่างไรค่ะ2ก็คือควรจะให้แต่ละจังหวัดร่วมกันหารือพื้นที่ที่มีศักยภาพในการจัดรูปที่ดินว่ามีประโยชน์ร่วมกันในแต่ละจังหวัดได้หรือไม่ค่ะและนอกจากนั้นนะคะประเทศไทยมีผลปรากฏนะคะว่านายทุนนักธุรกิจและนักการเมืองหลายคนค่ะเห็นช่องโหว่ในระบบบริหารจัดการที่ดินของรัฐบาลในการครอบครองที่ดินของคนในชนบทนะคะที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินอย่างแท้จริงความพยายามของรัฐบาลที่จะตอบแทนเจ้าของที่ดินโดยชอบธรรมไม่ประสบผลสำเร็จและล้มเหลวในการเข้าถึงที่ดินอย่างเท่าเทียมมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะจากข้อมูลของมูลนิธิสถาบันที่ดินแห่งประเทศไทยระบุว่าเอกสารที่ดินกรมที่ดินออกไปทั้งหมด127ล้านกว่าไร่ 90% ไปกระจุกตัวอยู่กับกลุ่มคนเพียง 10% ของประชากรทั้งประเทศหรือประมาณ 6 ล้านคนและที่น่าสนใจกว่านั้นคือที่ดินตกไปอยู่ในกลุ่มคนนี้กว่า 70% ถูกปล่อยให้เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าค่ะท่านประธานไม่ได้มีประโยชน์ใดๆหรือใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ซื้อไว้ปลูกกล้วยซื้อไว้เก็งกำไรค่ะท่านประธาน ชี้ให้เห็นว่าการใช้ประโยชน์จากที่ดินของเมืองไทยไร้ประสิทธิภาพสิ้นดีค่ะที่ดินส่วนใหญ่เกือบ 60% เป็นของรัฐค่ะท่านประธานความมั่งคั่งมาจากประชาชนที่เสียภาษีให้กับรัฐไม่ได้มาจากภาครัฐค่ะท่านถูกใช้ไว้เก็บไปเป็นประโยชน์ของทางราชการและที่ดินส่วนที่เหลือ 40% เป็นของภาคเอกชนแต่ที่ดินส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าที่ควรและมีอีกกลุ่มใหญ่ค่ะคือประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนี้ที่พี่น้องสมาชิกได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ทั้งพี่น้องเกษตรกรทั้งคนจนเมืองเป็น landless homeless ไม่มีที่อยู่อาศัยไร้ที่ดินทำกินค่ะท่านประธานชี้ให้เห็นนะคะว่ามีความเป็นไร้ประสิทธิภาพหลายประการในกระบวนการแก้ไขปัญหาของที่ดินนอกจากไม่มีพื้นที่สาธารณะสำหรับชุมชนที่ถูกผลักออกจากพื้นป่าแล้วยังถูกจัดระเบียบและคืนทรัพย์สินและถูกบังคับสูญหายไปด้วยค่ะหลายคนไม่เหลืออะไรเลยมีอุปสรรคมากมายขัดขวางไม่ให้ชุมชนท้องถิ่นสามารถเรียกคืนที่ดินที่ถูกยึดไปหรือถูกเวนคืนได้ค่ะท่านประธานความขัดแย้งเรื่องที่ดินนะคะประเด็นแรกคือความขัดแย้งเรื่องเขตแดนระหว่างหน่วยงานรัฐกับประชาชนในพื้นที่อยู่อาศัยที่เกี่ยวข้องค่ะข้อพิพาทที่ดินมักเริ่มขึ้นเมื่อชนชั้นสูงหรือชนชั้นทุนนิยมนะคะใช้อำนาจความสัมพันธ์ของตนกับเส้นสายกับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อแก้ไขกฎหมายและพวกเขาออกเอกสารทางกฎหมายและมอบหมายให้ทนายความค้นหาช่องโหว่ทางกฎหมายที่หวังว่าพวกเขาจะสามารถสร้างรีสอร์ทสร้างฟาร์มขนาดใหญ่หรือพยายามเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ส่วนตนจากทรัพยากรอันมีค่าของพี่น้องประชาชนคนไทยในถิ่นกำเนิดในที่ดินที่เป็นข้อพิพาทกับท่านจากข้อมูลของสำนักงานสถิติการคลังพบว่าประชาชน 90% ทั่วประเทศเป็นเจ้าของที่ดินไม่ถึง1ไร่ค่ะท่านสถิติเดียวกันระบุว่ามีเพียง 10% เท่านั้นเป็นเจ้าของที่ดินมากกว่า100 เฮกตาร์ค่ะท่านประธานสิ่งสำคัญที่ต้องทราบคือ 70% ของที่ดินในประเทศไทยไม่ได้ใช้เลยผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าประเทศสูญเสียรายได้อย่างน้อย 127,000 7,384 ล้านบาทต่อปีจากที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์สูญสิ้นเปล่าไปเลยค่ะท่านประธานเกษตรกรนะคะต้องละทิ้งอาชีพดั้งเดิมของตนและย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองส่งผลให้เกิดชุมชนแออัดในตัวเมืองนะคะท่านจะเห็นในภาพประท้วงนะคะสไลด์นะคะเป็นชุมชนแออัดที่ถูกไล่รื้อถอนในเขตของดิฉันเองนะคะหรือเป็นคนที่ไม่มีทักษะในการทำงานนอกงานมากยิ่งขึ้นขาดมูลค่าพืชผลและหนี้ที่หมดสภาพทำให้เขาต้องขายที่ดินเกษตรกรในราคาถูกอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะท่านเดี๋ยวรอให้ดิฉันบอก ข้อมูลจากการเคหะแห่งชาตินะคะชุมชนสลัมมีมากกว่า 2,436 นะคะครัวเรือนชุมชนในทุกภูมิภาคโดยมีจำนวนทั้งหมด 583,415 ครัวเรือนในปี 2559 ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับ 1,968 ชุมชนสลัมในปี 2544 ที่ดินจำนวนมากยังถูกใช้ในทางที่ผิดหรือถูกขโมยหรือเวนคืนไปจากพี่น้องประชาชนนะคะยกตัวอย่างนะคะในชุมชนเขตราชเทวีสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ที่ดิฉันเป็นผู้แทนอยู่นะคะในขณะนี้นะคะมีพื้นที่เร่งด่วนที่จะดำเนินการรื้อถอนอยู่ 939 ครอบครัวในชุมชนรถไฟย่านราชเทวีกรุงเทพที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาพื้นที่ที่อยู่ที่เหมาะสมอยู่บริเวณ ริมบึงมักกะสันนะคะแนวทางแก้ไขปัญหาแม้ว่าปัญหานี้จะไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นความท้าทายเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญเราต้องคำนึงถึงผลกระทบทางกฎหมายที่จะสร้างความเสียหายต่อประชากรกลุ่มเปราะบางสิ่งแรกที่เราต้องเปลี่ยนแปลงคือหน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังถูกฟ้องร้องรวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับศาลการประกันตัวค่าทนายความค่าเดินทางไปศาลรวมถึงกองทุนยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ ถูกตัดสินลงโทษในคดีพิพาทที่ดินหรือถูกตัดสินว่าบุกรุกนะคะจัดการทรัพยากรข้อพิพาทในศาลชาวชาติพันธุ์ควรได้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของที่ดินในการชดเชยที่ยุติธรรมสำหรับการสูญเสียที่ดินตามปฏิญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองนอกจากนี้เราต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้ปกครองด้วยความเป็นธรรมและสร้างการเยียวยาทางนิเวศควบคู่กับความยุติธรรมและเศรษฐกิจสังคมจำเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานต้องอนุญาตให้กฎหมายใช้วิธีพิจารณาคดีให้มีพิจารณาคดีที่เป็นมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมที่สามารถเข้าถึงงานได้โดยรวดเร็วสะดวกสบายและมีการพิจารณาคดีที่หลากหลายค่ะการดำเนินการของธนาคารที่ดินนะคะหรือการใช้ภาษีที่ดินเอกชนที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนค่ะโฉนดของชุมชนนะเมื่อสักครู่ที่ฉันได้ยินหลายท่านอภิปรายก็จะไม่ลงรายละเอียดนะคะเป็นการ ให้ประชาชนมาร่วมกันแก้ไขปัญหามีการตรวจสอบตนเองของชุมชนระบบกรรมสิทธิ์ของชุมชนเข้ามาแทนที่ระบบกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลซึ่งป้องกันไม่ให้ที่ดินไปตกอยู่ในมือของนายทุนหรือภาครัฐจัดการเป็นระบบโดยเจ้าของชุมชนเพื่อการใช้ประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนโดยตรงและสะท้อนถึงการแก้ไขปัญหาที่สำคัญและยั่งยืนค่ะการปรับปรุงระบบภาษีเช่นการร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อแก้ไขความไม่เป็นธรรมของภาษีบ้านภาษีบำรุงท้องถิ่นเพื่อรายได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกทั้งยังต้องเก็บภาษีที่ดินแบบก้าวหน้ารวมถึงภาษีกำไรจากการขายหุ้นเพื่อให้ใช้ที่ดินได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและอย่าปล่อยให้ที่ดินถูกทิ้งร้างค่ะท่านประธานอีกทั้งยังเพิ่มต้นทุนให้กับนักลงทุนที่สะสมที่ดินเก็งกำไรธนาคารที่ดินเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะปฏิรูปและกระจายที่ดินที่น่าสนใจที่สุดที่ใช้ในประเทศสาธารณรัฐเช็กเดนมาร์กฟินแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีลัตเวียเนเธอร์แลนด์โปรตุเกสสโลเวียและสเปนและตุรกีค่ะและการใช้กลไกเก็บภาษีที่ดินที่น้อยลงสำหรับที่ดินส่วนบุคคลที่ว่างเปล่าและไม่ได้ใช้ซึ่งสามารถมาแปรรูปหรือเปลี่ยนแปลงเป็นสวนสาธารณะสนามกีฬาห้องสมุดเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะท่านประธานตอนนี้ดิฉันก็น่าจะต้องจบลงแล้วนะคะเพราะว่าเลยเวลามา3นาทีแล้วต้องกราบขออภัยทุกท่านนะคะในประเทศไทยนะคะมีคนรวยที่สุด 5% ถือครองที่ดินถึง 80% ยิ่งกว่านั้นคนไทยเพียง20%เป็นเจ้าของที่ดิน20%ของ75%ของประชาชนไม่มีโฉนดที่ดินค่ะจากข้อมูลของธนาคารโลกประเทศไทยเป็นหนึ่งในสังคมที่มีความไม่เท่าเทียมกันมากที่สุดในโลกค่ะท่านประธานการดำเนินการของรัฐบาลค่ะจะพิสูจน์ค่ะรัฐบาลนี้นะคะถ้าท่านได้ปฏิรูปที่ดินอย่าง สมบูรณ์แบบนะคะจะเป็นการพิสูจน์ค่ะว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินหรือนายทุนผูกขาดเป็นใหญ่ในแผ่นดินขอบพระคุณค่ะ